โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะวันนี้อยู่ผมนะครับ OHMZING นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวท่อ ช่าง เลสนะครับมันอ่านถูกไหมไม่รู้นะ ก็คันนี้ก็ เดิมๆหมดนะครับเดี๋ยวจะให้ฟังเสียง
คนมาคนมา
คุณไอ้บุ๊ก ผมขี้หูไหลกันเลยน้องๆ
ผมก็จะบอกว่ามันมีคนอยู่ตรงนั้นนะ
ฮะ
สัตว์มึงอื้อเลยดิแม่
ก็ดังแต่ท่อล้อไม่วิ่งอะครับทำไมเหรอ
สัตว์คนมา พอแป๊บเดียว
มาดูรถเดิมกันนะ โอ้ย เขาจะมาทางไหนวะ
เฮ้ยอย่าฟุก
อะไรครับ
ไอ้เหี้ยฟุกแม่งออกสเตอร์สามสองแม่งโดดเลย
ผมออกตัวไม่เป็นนะท่านผู้ชมก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะมาแป๊บเดียวนะ
ก็
ก็คลิปมีลงนะครับแต่กูดองไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้กระแสเต็มโรงเรียนเลยครับช่องกูนะเออไปละ หาขี่รถเล่นก่อน
เหี้ยหี